เออแล้วก็ยูเทิร์น
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะนำเสนอความวุ่นวายของทางร้านเรานะคะ
เออก็ยูเทิร์นจริงๆด้วยค่ะ อ๋อนี่ไงไม่ stop
พอดีจัดระบบการซักใหม่นะคะนี่ค่ะเราจะมาจัดซ่อง
อ่า inside เลย ตรงนี้เลยอุ้ยที่จอดรถกว้าง
อ่าห้องซัก
ที่จอดรถกว้างขวางค่ะแฟน
ผ้านะคะทุกท่าน
โอ้คนเยอะนะคนไปและหลังนะคะ
นี่ค่ะพอดีเราซื้อเครื่องเพิ่มนะคะ พอดี
ร้านนี้
ใช้ไม่พอ
อุ้ยร้านใหญ่อ่ะ
พอซื้อมาทดลองใช้แล้ว
อุ้ย thank you Angie
อ่า
ขอบคุณแองจี้มากนะคะเดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันนะ
ตอนแรกอะเราใส่ท่อเล็กนะเพื่อนๆ ใส่ท่อเล็กเราจำไม่ได้ว่าขนาดเท่าไหร่แต่แต่รู้สึกว่ามันเป็น
นี่นะคะคือตรงนี้ได้เลย Yes.
ท่อเล็กอะ
Oh, you want princess chair?
อ่า แล้วพอเปิดพร้อมกันนะคะ น้ำล้นเต็มบ้านเลย
มีโซฟาห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะหลังจากเราจอดรถแล้วนะคะแฟนในบ้าน
น้ำล้นเต็มห้องเครื่องซักเลยเราก็กลัวไฟช่งไฟช็อตกันใหญ่เลยนะคะ
แล้วเขาก็มาโอ้โหที่นั่งใหญ่
เสร็จทีนี้วันนี้หยุดกัน
ใหญ่ดีมาก
อ่าป๊าพี่ฟิวหยุดพร้อมกันก็เลยมีโอกาสได้จัดไปเลยค่ะ
สามท่านค่ะ
ก็คือเปลี่ยนระบบ
นี่ มี
อ่าท่อน้ำทิ้งใหม่นะคะ เป็นท่อน้ำทิ้งใหญ่กว่าเดิม อ่า แล้วก็ขยายช่องช่องเป็นท่อน้ำทิ้งอ่ะ
โซ
ปกติเราจะมีสามหรือสี่ช่อง ตอนนี้เราก็เพิ่มมาเป็นห้าหรือหก
เปิดตรงนี้
เผื่อเราเพิ่มเครื่องขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องทำหลายทีเนาะ
เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนนะคะ เราจะนั่งโซฟากัน
แล้วก็ปรับเปลี่ยน
อุ้ยมันจะสั่นไหม
อ่า
maybe this
ท่อปรับ อ่าอะไรนะ ก๊อกน้ำขึ้นมาเพิ่มใหม่
this or this
เพราะว่าตัวเดิมอ่ะ มันมีแค่สามก๊อก
อ๋อโอเคไม่อยากจะนั่งใกล้คน
แล้วทีนี้พอเครื่องเพิ่มมันก็เสียเวลาเรามานั่งต่อมานั่งทำใหม่
นี่ค่ะ
ทีนี้เราทำเพิ่มเป็นห้าหรือหกก๊อก
มันต้องยูเทิร์นจริงๆยูเทิร์นไปที่จอดรถก็อยู่ข้างๆนะคะ
ไปเลยหรือว่าอะไร
ถ้าเราขับลงมาจากเขา
แล้วก็
จะอยู่ฝั่งนี้นะคะแฟนบ้าน
เพิ่มความแรงขึ้นมาของน้ำนะคะพอ
อุ้ยนั่งข้างบนก็ได้นะคะ ข้างบนก็มี
เราเปิดน้ำอ่ะ
um up up there
รุ่นเก่าเนาะ
there
พอเราเปิดน้ำเข้าไปเนี่ย
มีชั้นบนด้วย อันนี้ลงมาลงมาจากเขาทางนี้นะคะ
มันจะเบามากจากที่เรามีเครื่องเยอะขึ้น
โรงแรมเราก็จะไปทางนี้นะคะ
แทนที่มันจะเร็วขึ้น แต่กลับกลายเป็นช้าค่ะ
แล้วทีนี้เวลาเราจะจอดรถเราก็ต้องยูเทิร์นยูเทิร์นปุ๊บก็เป็นที่จอดรถตรงนี้ได้เลย
ทีนี้เราก็เลยมาปรับเปลี่ยน ท่อก๊อกน้ำใช้ความอะไรนะเขาเรียกตัวปั๊มตัวอะไรขึ้นมาเพิ่มอะค่ะ
นี่ก็เมนูของทางร้านเขานะคะ
จะได้เร็วขึ้นเนาะตามขนาดของเครื่องค่ะ
มีอะไรบ้างนะคะก็แน่นอนนะคะเครื่องดื่ม
พอวันนี้ก็
ราคาก็ตามนี้เลยนะคะแฟน
เลยนำเสนอ ความวุ่นวายของครอบครัวนี้นะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
อืม
ความวุ่นวายไปชมพร้อมๆกันค่ะ
อืม
เสร็จสรรพออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
ส่วนอาหารก็
ท่านใดสนใจซักอบรีดท็อปเปอร์ซักผ้านงผ้านวมเรารับ
มีทั้งอาหารไทยอาหารฝรั่ง
จำนวนไม่จำกัดเลยนะคะพอดีเราเพิ่มเครื่องเข้ามา
มีทั้งอาหารไทยแล้วก็อาหารฝรั่ง
พร้อมรับผ้านวมท็อปเปอร์เพิ่มเยอะๆขึ้นมานะคะ
โอ้โห
ท่านใดสนใจทักมาได้เลยค่ะ
อาหารน่ากินอ่ะ
ไปค่ะรับชมความวุ่นวายพร้อมๆกันค่ะ
นี่คนแน่นขึ้นนะที่นี่